หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิด
ท่านผู้ฟังจะได้พบกับสุดยอดดาวรุ่งลูกทุ่งมหัศจรรย์นะครับที่กำลังเป็นที่กล่าวขวัญถึงในขณะนี้สมหวังวทัญญูครับ กล่าวทักทายท่านผู้ชมหน่อยไหมฮะสมหวังครับ
สวัสดีค่ะ
แค่สวัสดีคำเดียวดูสิฮะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับท่านผู้ฟังไม่ต้องตกใจนะครับเสียง ที่ดังนะไม่ใช่ sound effect ที่ผมทำนะฮะแต่ว่าเป็นเสียงแฟนๆแฟนคลับของสมหวังครับมากันล้นหลามถึงสตูดิโอแห่งนี้นะครับนี่บอกได้เลยนะฮะว่าสมหวังนั้นได้รับความนิยมจากแฟนๆมากมายขนาดไหนตอนนี้
ก็ ยังไม่ดังหรอกค่ะ
อืมน่ารักและถ่อมตัวด้วยนะครับ เอ่อสมหวังเคยคิดไหมว่าวันนี้จะได้มาเป็นนักร้อง
เออ ก็ไม่เคยคิดเลยค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงฮะที่มาเป็นนักร้องและที่สำคัญก็คือมีแฟนตอบรับกันอย่างเนืองแน่นเลย
ก็ รู้สึก งงๆค่ะ
สมหวังจะพูดอะไรเยอะๆกว่านี้กับแฟนๆทางบ้าน สักหน่อยไหม
ค่ะ ก็ต้อง ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ ต้อนรับดิฉันเป็นอย่างดี ดิฉันดีใจนะคะ ที่แฟนๆทุกคนน่ะชอบเพลงของดิฉัน ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ และที่สำคัญ ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพ่อชูชนะวทัญญู ที่เป็นคนคอยสอนร้องเพลงให้ฉัน ขอบคุณคุณสายฟ้าผู้จัดการวง ที่คอยดูแลพวกเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ขอบคุณพี่กุหลาบ ขอบคุณพี่บาส แล้วก็ขอบคุณลุงสมควรนะคะ ที่คอยสนับสนุนฉัน ขอบคุณค่ะ
แม่ ผมก็รู้แล้วแล้วว่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้สมหวังนี่นะครับ จะต้องหลงเสน่ห์ของสมหวังกันทุกคนเลยตอนนี้ผมก็เป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกัน
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับนะฮะแล้วก็เอาละครับท่านผู้ฟังครับแม่เวลาน้อยเหลือเกินนะครับวันนี้เธอต้องจากพวกเราไปแล้วนะครับแต่ว่าเธอก็จะมีบทเพลงเพราะๆนะครับฝากไว้เป็นเพลงสดๆจากสมหวังในห้องส่งแห่งนี้เลยนะฮะ
ต้องร้องสดเลยเหรอคะ
โอ้ยเป็นกติกาสมหวังมาแล้วต้องสด กติกา จะร้องเพลงอะไรดีฮะสักเพลงหนึ่ง
เออ เพลง ต้องมีสักวันค่ะ
ต้องมีสักวันนะครับเอาละครับท่านผู้ฟังครับจะได้ฟังสดๆจากสมหวังวทัญญูนะครับต้องมีสักวันครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจ จะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝัน เป็นจริง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ได้ทำในสิ่ง
ฟังฟังไป เสียงมันคุ้นๆว่ะ
ที่รักและคนเชื่อมั่น
ฟังใกล้ๆสิ
มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ฮะ ฮะ นี่มันเสียงนางหวังนี่นางหวังไปร้องเพลงทำไม
ไม่มีคนนั้น คอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
แม่ นักร้องใหม่คนนี้เสียงดีนะครับหมวด
จะเดินตามฝัน
อืม เสียงคุ้นๆนะ
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่
เหมือนผมเคยได้ยินเลย แต่นึกไม่ออก
มี
ว่าเคยได้ยินที่ไหน
ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าล้างไมตรี เป็นคู่ชีวิต ในยามที่มีวันนั้น
โอ้ย
สุดยอด โอ้ยมันต้องอย่างนี้สิ
ร้องเพราะมาก
โอ้ยสุดยอดจริงๆนี่สมหวังรับรองได้นะดังแน่ๆ
ไม่นานนะแฟนเพลงจะทั่วประเทศ
ชัวร์ชัวร์
เออ
อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีครับคุณสายฟ้า
สวัสดีครับคุณอา
ครับ อ้าวสวัสดีครับคุณสุชนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างนี่ดังใหญ่แล้ว นี่แล้วอีกอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ยบริษัทผมเนี่ยกับคลื่นหัวใจลูกทุ่งจะจัดคอนเสิร์ตหัวใจลูกทุ่ง
ครับ
คิวน้องว่างไหมเนี่ย คิวน้องสมหวังเนี่ยไม่ต้องงง
คิวสมหวัง
เออ
หมายความว่าคุณอาเจ้าสมหวังไปออกคอนเสิร์ตหัวใจลูกทุ่งนั่นไหนครับ
ถูกต้องสิครับ
ฮะ
เฮ้ยว่าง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 
คิวคิวว่างเลยครับว่างครับว่าง
ว่าง ว่าง เอาดีๆนะว่างนะ
ว่างแน่นอนครับคุณอา สมหวังเธอดีใจไหมเธอจะได้ออกทีวีแล้วนะ
เออ
ออกทีวี
ก็เออสิทีวี
อืม
อะไร
ใช่
ตื่นเต้นอะไร
สมหวัง
เฮ้ย
แล้วฮะ
จะดังใหญ่แล้วนะดัง
ไม่ต้องตกใจดังแน่
ดังชัวร์
เต้นตื่นเต้น
นี่นี่และอีกอย่างผมลืมบอกไปยังไม่หมดแค่นั้นนะงานนี้น้องสมหวังได้ประชันกับจอมขวัญด้วยนะ
ฮะ
ฮะ
จอมขวัญ
ใช่
จอมขวัญ
ไหววะ